รู้ไหมครับ คนทั่วไปใช้กล้อง ไอ พี Camera แบบนี้ไม่คุ้ม เขาก็แค่วางไว้บันทึกภาพเอาไว้เฉยๆ แต่จริงๆ ถึงแม้ราคากล้องเขาจะแค่หลักร้อย แต่ว่าเราสามารถใช้ให้คุ้มเป็นหลักหลายพันได้นะครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้กันว่าเราซื้อกล้องแบบนี้มาแล้ว เขาทำอะไรได้บ้าง แล้วเราสามารถใช้เขาให้คุ้มได้ยังไงนะครับผม สวัสดีครับ Daddy Tip ครับผม ผมเลือกกล้องรุ่นนี้มาเป็นตัวอย่างเพราะว่าเขาเป็นรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ของ Tp-Link Tapo รุ่น C สองสามศูนย์ นะครับ ราคาเขาจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราจะได้อัปเดตดูได้ว่าปัจจุบันนี้กล้องแบบนี้เขาสามารถทำอะไรได้ โดยที่อ้างอิงจากกล้องตัวนี้นะครับ ปกติเราอาจจะใช้กล้องแบบนี้บันทึกภาพแบบนิ่งๆ อยู่ที่มุมมองเดียว แต่รู้ไหมครับว่ากล้องแบบนี้เขาสามารถที่จะติดตามการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ด้วย ที่มุมบนขวาจะมีปุ่มให้ตั้งค่านะครับ คราวนี้เราก็เข้าไปในเมนูการตรวจ แล้วก็ไปที่ติดตามอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ผมว่าจะให้ติดตามอะไร อย่างเช่นติดตามบุคคล ติดตามยานพาหนะ หรือว่าติดตามสัตว์เลี้ยง กล้องรุ่นใหม่แบบนี้เขาก็จะไม่ได้ติดตามการเคลื่อนไหวเฉยๆ แต่ว่าเขามี เอ ไอ ที่สามารถแยกแยะออกด้วยว่าสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่เป็นคน เป็นสัตว์เลี้ยง หรือว่าเป็นยานพาหนะนะครับ ฟีเจอร์นี้ก็จะมีประโยชน์มากตอนที่เรามาดูย้อนหลัง เขาก็จะขึ้นให้เลยว่าตอนนั้นเขาพบอะไร อย่างเช่นพบคนเคลื่อนที่ พบสัตว์เคลื่อนที่ เราก็แค่เข้าไปตั้งค่าเล็กน้อยในแอปพลิเคชัน เราก็จะเหมือนมีระบบรักษาความปลอดภัยเบื้องต้นที่บ้านแล้วนะครับผม เราเชื่อไหมครับ มีเจ้าของกล้องหลายๆคนที่ไม่รู้ว่ากล้องแบบนี้สามารถติดตั้งได้สองแบบ คือแบบวางตั้ง แล้วก็แบบกลับหัวยึดติดกับเพดาน ซึ่งเท่าที่ผมเห็นบางคนเขาก็จะเอากล้องไปวางแบบหัวตั้งอยู่บนชั้นที่อยู่สูงนะครับ แต่ถ้าไปวางแบบนั้นมุมก้มของกล้องมันก็จะไม่พอ เราก็จะมองไม่เห็นข้างล่างซึ่งน่าเสียดายนะครับ โดยที่ถ้าเราจะติดสูงเราจะใช้ฐานยึดแบบนี้ยึดติดกับฝ้าเพดานก่อน แล้วเราก็ใช้กล้องกลับหัว แล้วก็ยึดติดกับฐานเข้าไปนะครับ โดยถ้าเราติดกล้องแบบนี้เราสามารถเก็บภาพแนวนอนได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ก้มเงยได้อีก หนึ่งร้อยสิบสี่ องศา แล้วก็จะสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ทั้งหมดเลย ส่วนการใช้งานแบบวางตั้งแบบนี้ก็จะเน้นการใช้งานง่าย แล้วก็จะเหมาะกับการวางต่ำอย่างเช่นวางไว้บนโต๊ะ หรือไม่ก็วางสูงไม่เกินระดับสายตานะครับ แล้วผมเห็นบางคนใช้กล้อง สองถึงสาม ตัวในห้องเดียวกัน เพราะว่ากลัวว่าภาพจะไม่ชัดนะครับ แต่จริงๆแล้วในปัจจุบันกล้องแบบนี้บางตัวเขาพัฒนาให้มีความละเอียดที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ อย่างเช่น Tp-Link Tapo C สองสามศูนย์ ตัวนี้ผมไปดูตามสเปคแล้วเขาให้ความละเอียดได้ถึง สาม เค ห้า ล้านพิกเซลเลยนะครับ ซึ่งเมื่อกล้องเขาสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียด สาม เค เราก็จะได้ภาพที่ค่อนข้างใหญ่เลย แล้วเราก็จะสามารถที่จะซูมดูจุดที่เราสนใจได้ เพราะฉะนั้นกล้องตัวเดียวก็สามารถครอบคลุมได้ทั้งห้องแล้วนะครับ และยิ่งถ้าเขามีระบบมองภาพกลางคืนขั้นสูงที่สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในสภาพแสงน้อยแบบตัวนี้ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเขาใช้อินฟราเรดคุณภาพสูงที่ให้ทัศนวิสัยไกลได้ถึง สี่สิบ ฟุต หรือว่า สิบสอง เมตรเลยทีเดียว โดยการที่กล้องวงจรปิดเขาสามารถที่จะมองภาพกลางคืนได้ไกลขึ้น เราก็จะสามารถใช้กล้องตัวเดียวในการครอบคลุมห้องกว้างๆได้เลยนะครับ อีกอย่างที่ผมเสียดายก็คือคนซื้อไปแล้วก็วางบันทึกภาพเอาไว้เฉยๆ แล้วพอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกว่าจะรู้ตัวแล้วก็มาย้อนดูกล้องเนี่ย เหตุการณ์มันก็ผ่านไปนานแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เขามีฟีเจอร์ Smart เอ ไอ Detection ที่จะสามารถตรวจจับเหตุการณ์แล้วก็สามารถแจ้งเตือนเข้าไปที่มือถือของเราได้เลย แล้วเราอาจจะตั้งค่าว่าให้แจ้งเตือนเฉพาะเจอคนก็ยังได้ ยกตัวอย่างเช่นมีคนเดินผ่าน กล้องเขาก็จะแจ้งเตือนมาที่มือถือของเราทันทีไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แล้วก็การตรวจจับเขามีหลากหลายแบบมากเลยนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่การตรวจ ตรงนี้เขาก็จะมีการตรวจจับการเคลื่อนไหว ตรวจพบบุคคล ตรวจจับสัตว์เลี้ยง ตรวจจับยานพาหนะ คราวนี้เมื่อเขาตรวจพบบุคคลเขาก็จะมีการแจ้งเตือนมา แล้วก็สามารถกดเข้าไปดูได้ ว่าตอนนี้เราเจอบุคคลอยู่นะครับ เราไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะตั้งค่าให้มันมีไฟกับเสียงไล่ผู้บุกรุกได้ด้วย อีกอย่างหนึ่งตอนที่เขาแจ้งเตือนเราก็สามารถเข้าไปย้อนดูภาพได้ แล้วเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยนะครับว่าตอนนั้นเขาเจออะไร อย่างเช่นเขาบอกว่าเห็นคนเคลื่อนไหวตรงนี้ เราสามารถที่จะกดเลือกเข้าไปดูแบบง่ายๆได้เลยนะครับ นอกจากนี้เขายังกำหนดโซนตรวจจับได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่นผมตั้งโซนตรวจจับบุคคลเอาไว้ที่ข้างหน้าประตูเท่านั้น ถ้าเกิดว่ามีใครเปิดออกมาให้แจ้งเตือน แล้วก็ตั้งโซนตรวจจับสัตว์เลี้ยงเอาไว้ที่หน้าต่าง ถ้าเกิดว่ามีสุนัขเดินผ่านเขาก็จะแจ้งเตือนเข้ามานะครับ แล้วนอกนั้นเราก็ยังตั้งโซนตรวจจับการเคลื่อนไหว ตั้งโซนตรวจจับยานพาหนะได้ด้วย นอกจากนี้เขาก็จะมีฟีเจอร์ที่นานๆเราใช้ที แต่ว่ามีไว้ก็ดี อย่างเช่นการสื่อสารแบบสองทางนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีไมโครโฟน แล้วก็ตรงด้านหลังก็จะมีลำโพงอยู่นะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะสื่อสารกับคนที่อยู่หน้ากล้องผ่านแอปพลิเคชัน Tapo บนมือถือได้เลย ทำอะไรอยู่คะ
อ่านหนังสือการ์ตูนอยู่ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีฟีเจอร์ที่สามารถกำหนดโซนความเป็นส่วนตัวได้ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราติดเอาไว้ที่ห้องแล้ว แล้วเรากำหนดโซนว่าไม่ให้ถ่ายตรงโซฟาหรือว่าที่เตียง กล้องเขาก็จะไม่บันทึกภาพตรงจุดนั้นเข้าไปนะครับ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าจะมีประโยชน์กับคนที่มีลูกเล็ก หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงในบ้านนะครับ ก็คือเขาก็จะสามารถที่จะตรวจจับเสียงที่อยู่ๆดังขึ้นมาได้ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามีเสียงเด็กร้องไห้ขึ้นมาอย่างนี้ เขาก็จะแจ้งเตือนมาที่มือถือเรานะครับ รวมไปถึงกล้องตัวนี้เขาก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่เอามาให้เราใช้งาน อย่างเช่น ตรวจจับเสียงกระจกแตก หรือว่าตรวจจับเสียงสุนัขหรือว่าแมวร้องเป็นต้นนะครับ เท่าที่ผมลองดูเสียงเด็กร้องไห้ เสียงแมวร้อง เสียงแก้วแตกเนี่ยจะตรวจจับได้ค่อนข้างเร็วเลย แต่ถ้าเป็นเสียงหมาเห่าจะตรวจจับได้ยากนิดนึง ผมลองหลายคลิปแล้วมันจะได้แค่บางครั้งเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งฟีเจอร์ตรวจจับเสียงสุนัขและแมวร้องยังอยู่ในช่วงพัฒนาจึงอาจจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างนะครับ กล้องแบบนี้จุดเด่นคือเขาสามารถติดตั้งได้ง่ายมากๆนะครับ แค่ปรับหน้ากล้องขึ้นแล้วเราก็ใส่ micro เอส ดี card เข้าไป ซึ่งกล้องในลักษณะนี้เขาจะรับความจุของ micro เอส ดี card ได้ต่างกัน ถ้าเป็น Tapo C สองสามศูนย์ นี้เขาก็จะรับได้สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เลยนะครับ ก็จะบันทึกภาพที่ความละเอียด สาม เค ได้ประมาณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าเกือบ หนึ่ง เดือนครึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่ micro เอส ดี card ที่ความจุรองลงมาก็ตามตารางนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็เชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์ที่เขาให้มา แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi กับแอป Tapo ทำตามคำแนะนำก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากเสร็จแล้วอย่างแรกที่เราควรตรวจสอบก็คือดูว่าเขาตั้งค่า Loop Recording เอาไว้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตั้งค่า Loop Recording เอาไว้ เขาก็จะเขียนทับไฟล์เก่าให้ถ้าเกิดว่า Memory เต็มนะครับ โดยที่กล้องตัวนี้ก็จะติดเอาไว้ที่ห้องใหม่ของผม เพื่อที่จะดูว่ามีใครเข้ามาในห้องตอนที่ผมไม่อยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เขาพัฒนามาเป็น Tapo C สองสามศูนย์ แล้ว ซึ่งก็จะมีฟีเจอร์หลากหลายอย่างที่พัฒนามากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องภาพที่เขาพัฒนามาเป็นภาพชัดขนาด สาม เค ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็ปรับภาพกลางคืนให้เห็นชัดไกลขึ้นด้วยนะครับผม นอกจากนั้นเขาก็ใส่ฟีเจอร์ Smart เอ ไอ Detection เข้ามาให้ ซึ่งตอนนี้เขาสามารถที่จะแยกแยะได้แล้วว่าเป็นคน เป็นสัตว์ หรือว่าเป็นยานพาหนะนะครับ ก็จะทำให้การตรวจตาบ้านฉลาดขึ้นอีกเยอะเลย แล้วเขาก็ประกันให้อีก สอง ปีนะครับ และถามว่าทนไหม เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมได้เคยรีวิว Tp-Link Tapo C สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เวลาผ่านมาประมาณ สาม ปีครึ่งได้แล้ว เขาก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ ซึ่งผมมองว่าก็ทนพอสมควรเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะไปดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วผมก็จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับผม ผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับผม ผม Daddy's Tips ครับ สวัสดีครับ